สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้นะครับ ในการปลูกมันสำปะหลังนะครับ ในฤดูกาลนี้นั่นก็คือนะครับนี่ครับข้างหลังผมนะครับ ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับนะครับ เรามาดูกันว่านะครับขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ยนะครับ มีประโยชน์อย่างไรนะครับ ในการปลูกมันสำปะหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังนะครับ เป็นอ้อยเป็นข้าวนะครับ เป็นพืชผักสวนครัวนะฮะทุกชนิดเลยนะครับ เรามาดูกันว่านะครับขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ยนะครับ มีความจำเป็นอย่างมากนะครับ ในการปรับปรุงบำรุงดินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีความจำเป็นอย่างไรนะครับปะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือนะครับ ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ บรรจุนะครับ อยู่ในนะครับ50นะครับกิโลนะครับ50กิโลนะครับ50กิโลนะครับ ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่ได้รับความนิยมนะครับกันอย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากเป็น แหล่งสารอาหารนะฮะที่มีความสำคัญและมีคุณสมบัตินะฮะที่ช่วยปรับปรุงบำรุงดินนะครับ ให้เหมาะสมกับการเพาะปลูกพืชได้หลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ข้าวนะครับข้าวโพดนะครับอ้อยนะครับมันสำปะหลังหรือพืชผักผลไม้นะครับ การใช้ขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ยนะครับก็คือเป็น ใช้แทนขี้ไก่สดนะครับหรือเสริมการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับที่มีข้อดีหลายประการนะฮะที่ช่วยให้พี่น้องชาวเกษตรกรของเราเนี่ยนะครับเพิ่มผลผลิตนะครับลดต้นทุนและทำให้ดินนั้นนะครับมีความอุดมสมบูรณ์นะครับมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเราไปดูความสำคัญกันนะครับในการที่เราจะ เลือกใช้นะครับในส่วนของขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ยนะครับก็จะเป็นแหล่งธาตุอาหารที่สำคัญนะฮะที่จำเป็นต่อพืชนะครับขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ยก็จะอุดมไปด้วยนะครับธาตุอาหารหลักนะฮะที่พืชเนี่ยนะครับต้องการไม่ว่าจะเป็น N นะครับ N คืออะไรครับ N ก็คือ ไนโตรเจนนะครับที่ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชนะครับทำให้ ลำต้นเนี่ยนะครับหรือว่าทำให้ต้นนี้แข็งแรงนะครับใบเขียวสดนะฮะค่า N เนี่ยจะมีค่าที่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับค่าที่2ก็คือ K ครับโพแทสเซียมนะฮะช่วยเพิ่มความต้านทานต่อโรคนะครับและก็แมลงนะฮะทำให้ผลผลิตนั้นมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะฮะนอกจากนี้นะครับขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ยยังมีธาตุอาหารของนะครับแคลเซียมนะครับแมกนีเซียมและกำมะถันนะฮะซึ่งช่วย นะครับเสริมสร้างความแข็งแรงของพืชทำให้พืชนั้นสามารถดูดซึมธาตุอาหารหลักได้ดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างของดินนะครับ ขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ยนะครับก็จะไปปรับปรุงโครงสร้างของดินให้ดีขึ้นนะครับขี้ไก่อัดเม็ดนะฮะก็จะไปเสริมในเรื่องของนะฮะช่วยให้ดินนั้นร่วนซุยนะครับดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูงนะครับจะไม่แน่นเกินไปนะฮะช่วยให้รากนั้นนะครับสามารถแผ่กระจายและดูดซึมอาหารได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและก็ช่วยให้ดินนั้นอุ้มน้ำได้ดีนะครับอินทรีย์วัตถุนะครับในขี้ไก่อัดเม็ดนะฮะสามารถกักเก็บน้ำไว้ในดินนะทำให้พืชนั้นสามารถใช้ประโยชน์ในน้ำได้อย่างยาวนานนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าจะนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับฝนจะทิ้งช่วงนะครับก็สามารถที่จะดูดซึมน้ำได้นะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มช่องอากาศในดินนะฮะทำให้ดินนั้นสามารถถ่ายเทอากาศได้ดีนะฮะส่งผลนะครับทำให้รากพืชนั้นได้รับออกซิเจนนะครับเพียงพอลดโอกาสในการเกิดโรคเน่านั่นเองนะครับต่อมานะครับในส่วนของการกระตุ้นจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดินนะครับ ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับไม่เพียงแต่เป็นแหล่งธาตุอาหารให้กับพืชนะฮะแต่ยังเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดินเช่นแบคทีเรียนะครับที่ช่วยตรึงในไนโตรเจนนะครับและก็เชื้อราที่ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุให้กลายเป็นธาตุอาหารที่พืชสามารถนำไปใช้ได้นะครับการใช้ขี้ไก่อัดเม็ดจึงช่วยให้ดินมีชีวิตนะครับลดปัญหาดินเสื่อมโทรมจากการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวและช่วยให้พืชนั้นนะครับสามารถดูดซึมธาตุอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองเนาะนะครับ ต่อมานะครับในการช่วยลดใช้ปุ๋ยเคมีนะครับซึ่งมีราคาแพงมากนะฮะในช่วงนี้นะครับปุ๋ยเคมีนั้นนะครับอาจให้ธาตุอาหารแก่พืชได้อย่างรวดเร็วก็จริงนะฮะแต่หากใช้ปริมาณนะครับมากๆเป็นเวลานานนั้นก็จะส่งผลเสียต่อดินนะทำให้ดินนั้นแข็งตัวหรือกดนะครับ เป็นด่างจนพืชดูดซึมธาตุอาหารได้ยากนะครับการใช้ขี้ไก่อัดเม็ดช่วยให้เกษตรกรสามารถลดปริมาณใช้ปุ๋ยเคมีลงนะฮะเพราะขี้ไก่อัดเม็ดนั้นสามารถ ปลดปล่อยธาตุอาหารได้อย่างต่อเนื่องนะฮะช่วยลด ต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมีและยังช่วยให้ดินนั้นไม่เสื่อมโทรมเร็วนั่นเองครับ เป็นในส่วนของที่5นะครับการปรับสภาพดินความเป็นกรดด่างในดินให้มีความเหมาะสม นะครับขี้ไก่อัดเม็ดนั้นนะครับมีคุณสมบัติช่วยปรับค่าความกรดด่างของค่า pH นะฮะของดินให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะฮะต่อการ เจริญเติบโตของพืชนะครับส่วนใหญ่แล้วดินที่มีการใช้ปุ๋ยเคมีต่อเนื่อง นะครับเป็นเวลานานนั้นนะฮะทำให้แบบว่านะครับพืชนั้นนะครับดูดซึมได้ยากขึ้นนะครับ ความปลอดภัยและก็การใช้งานนะฮะก็จะสะดวกนะครับได้ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะขี้ไก่อัดเม็ดที่ได้รับการแปรรูปให้ สะดวกสบายนะครับในการใช้งานและก็จัดเก็บต่างจากขี้ไก่สดนะครับอาจจะมีกลิ่นแรงนะฮะและก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อราเชื้อโรคและก็แมลงนะครับข้อดีของขี้ไก่อัดเม็ดคือเมื่อเทียบกับขี้ไก่สดได้แก่นะครับ1ไม่มีกลิ่นเหม็นรุนแรงนะฮะทำให้สามารถใช้ในการ ใช้ในบริเวณใกล้บ้านหรือพื้นที่เกษตรที่อยู่ใกล้ชุมชนได้นะครับและก็ไม่มีเชื้อราเชื้อโรค นะครับและก็แมลงวันนะฮะเนื่องจากผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อที่มีอุณหภูมิสูงนะครับสะดวกต่อการขนส่งและจัดเก็บนะครับ ในการเพิ่มผลผลิตให้เจริญเติบโตนะครับขี้ไก่อัดเม็ดนั้นนะครับมีธาตุอาหารที่ครบถ้วนนะครับและก็ช่วยปรับปรุงสภาพดินให้เหมาะสม พืชที่ได้รับการบำรุงนะฮะช่วยขี้ไก่อัดเม็ดก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะครับอย่างเช่นข้าวนะครับก็ให้ผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นมีเมล็ด นะครับเต็มน้ำเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับน้ำหนักดีนะส่วนอ้อยก็จะมีลำใหญ่ ใบเขียวแล้วก็ให้ความหวานสูงนะครับมันสำปะหลังก็จะทำให้ลงหัวดีขยายหัวได้เร็วขึ้นนะครับพืชผักสวนครัวก็จะมีความใบสดและก็มีรสชาติดีนั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆนะครับก็คือการใช้ขี้ไก่อัดเม็ดในไร่นะครับเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มผลผลิตนะครับของดินและก็ช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนนะครับในการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับขี้ไก่อัดเม็ดจึงมีธาตุอาหารที่ครบถ้วนนะครับและก็ช่วยปรับโครงสร้างของดินให้ดียิ่งขึ้นนะครับเพิ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ปรับสภาพดินให้เหมาะสมกับการปลูกนะครับนอกจากนี้ ยังมีความสะดวกนะครับในการใช้งานไม่มีกลิ่นเหม็นและก็ปลอดภัยนะครับกว่าขี้ไก่สดอย่างแน่นอนนะครับได้รับรองจากกรมเกษตรและก็สหกรณ์นะครับดังนั้นนะครับเราก็มีความจำเป็นอย่างมากนะที่ใครที่กำลังจะปลูกมันสำปะหลังไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังเป็นอ้อยเป็นข้าวนะครับก็สามารถใช้ขี้ไก่ นะครับอัดเม็ดเนี่ยนะครับไปใช้ งานได้นะครับไปหว่านรองพื้นนะครับอย่างเช่นมันสำปะหลังนะครับเราก็ไปใช้ในเรื่องของการหว่านรองพื้นก่อนที่จะปลูกมันสำปะหลังนะครับเพื่อที่จะให้ดินร่วนซุยแล้วก็มีธาตุอาหารที่ดีขึ้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับใน สำหรับขี้ไก่อัดเม็ดนะฮะก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 097-025-0279 นะครับ 097-025-0279 นะครับต้องการนะครับขี้ไก่อัดเม็ดนะครับที่มีจำนวนมากๆก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับซื้อเยอะก็มีส่วนลดนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้จะเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ